สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมค่ะ วันศุกร์ที่ เก้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานรายวันของซอแอนและบอสบอยนะคะ วันนี้ซอแอนมี สอง คิวงานด้วยกัน คิวงานแรกที่สุขุมวิทกทม คิวงานที่สองที่ลพบุรีค่ะ ส่วนบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อย วันนี้มาที่ศรีสะเกษอีกหนึ่งวันของทั้งคู่ เอ บี แยกย้ายกันทำงานค่ะ เมื่อเช้าซอแอนก็ได้อัปเดตโพสต์ อัปเดตคิวงานรายวันว่าวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครใกล้ที่ไหนอย่าลืมมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ วันนี้แอนมี สอง คิวงานด้วยกัน คิวงานแรกเปิดตัวผลิตภัณฑ์สิเนหา โลตัสสาขาสุขุมวิท ห้าสิบ งานที่สองมางานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต วัดอุดมพัฒนาราม อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี วันนี้ซ้อมมีสองงาน งานแรกขึ้นเวที สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา งานที่สอง ซอแอนขึ้นเวทีประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ศูนย์นาฬิกา ซอแอนก็ได้เชิญชวนแม่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ให้กำลังใจแอนมาเจอกันที่สิเนหาสุขุมวิท
สวัสดีค่ะ แอนอรดีค่ะ พรุ่งนี้นะคะวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยากจะเชิญชวนทุกทุกท่านมาร่วมสนุกแล้วก็มาร่วมพบเจอกันนะคะกับแคมเปญ Cineha X Lotus นะคะ In Love เกินร้อยเติมเสน่ห์เกินต้านกับแอนอรดีที่ Lotus สุขุมวิท ห้าสิบ หรือว่า บี ที เอส อ่อนนุชนั่นเองนะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาพบเจอกับแอนแล้วก็สิริหาได้ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
จบจากงานแรกก็ต้องวิ่งไปลพบุรี เอฟ ซี แฟนคลับแถวลพบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงสะดวกแวะมาสนุกกันนะคะที่หน้าเวทีกันเยอะๆค่ะ รับรองสนุกซอแอนไปงานไหนสนุกทุกงานจริงๆค่ะกับอรดีแบนด์มาดูคิวงานบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยกันบ้างนะคะ เมื่อเช้าก็ได้อัปเดตคิวงานเช่นเดียวกันค่ะว่าวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ม่วนบ่มีที่สิ้นสุด แปด ปีหมอลำใจเกินร้อย วันนี้ทำการแสดงที่วัดบ้านเสียวอำเภอเบญจรัตน์จังหวัดศรีสะเกษ เอฟ ซี แฟนคลับท่านใดอยู่แถวศรีสะเกษหรือจังหวัดใกล้เคียงสะดวกก็เดินทางมาม่วนมาสนุกกันที่หน้าเวทีกันเยอะๆนะคะ ใครที่มีฝา เอ็ม ร้อยห้าสิบ ก็อย่าลืมพกติดตัวมาด้วยเผื่อท่านจะเป็นผู้โชคดีค่ะ มาเด้อมาม่วนหน้าเวทีกันเยอะๆนะคะท่านใดที่เดินทางไปได้ แอดก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับขับรถด้วยความระมัดระวังกันด้วย ใครอยู่แถว ลพบุรีก็ไปให้กำลังใจซอแอนกันนะคะ ใครที่อยู่แถวศรีสะเกษก็ไปให้กำลังใจบอยศิริชัยทีมหมอลำใจเกินร้อยกันค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดีบอยศิริชัย ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ